สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็ นะครับมาพูดมาคุยนะครับถึงดวงชะตาของชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกร คืออ่าบุคคลที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก มกราคมนะครับถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ว่าดวงของชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ จะเป็นไปแนวทางใดทิศทางใดนะครับหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีมีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งนะครับในช่วง แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่าดวงของชาวราศีมังกรจะเป็นแบบไหนนั้น ซึ่งวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ดาวพฤหัสบดีจะมีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่ง ย้ายจากราศีมังกรไปอยู่ในราศีกุมซึ่งสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีจรไปทับภพกระดุมพระ นะจรทับภพกระดุมพระหรือภพการเงินของท่าน เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่เป็นดาวหัวหน้าเป็นดาวผู้นำแห่งดาวสุภเคราะห์นะครับเป็นดาวผู้นำแห่งคุณงามความดี เมื่อไป จรไปทับภพกระดุมพระภพการเงินของชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับบอกเลยว่า นะครับจะทำให้ชาวราศีมังกรนี่นะครับ มีโอกาสนะที่จะได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับคือคนที่ยังไม่เคยจับเงินแสนก็จะได้จับเงินแสนละครับ หรือชาวราศีมังกรคนที่ยังไม่ได้จับเงินล้านก็มีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านหรือคนที่มีเงินล้านแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ เพิ่มมากขึ้นเป็นสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านอะไรประมาณนี้คือมีโอกาสได้จับเงินเพิ่มมากขึ้น นะมีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้านนะชาวราศีมังกรนะ เลือกก็นะถ้าชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับท่าน ทำอาชีพทำธุรกิจส่วนตัว นะครับทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจนถึงช่วง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับท่านจะมี ลูกค้ามีผู้รับบริการที่เข้ามาใช้บริการเข้ามารับบริการเข้ามาติดต่อซื้อขายในธุรกิจของท่านเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของกำไรก็จะเพิ่มเข้ามาเพราะนั้นจะทำให้การเงินของท่านดีขึ้น นะครับจะทำให้การเงินของท่านดีขึ้นและ นะครับ ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ พอดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในภพการเงินเนี่ยนะครับจะทำให้การเงินของท่านนะครับเขาเรียกว่ามีความคล่องตัว นะครับมีความไหลลื่นมีความคล่องตัว นะครับ คือจะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องมีลู่ทางมีแนวทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้น นะครับบอกเลยว่าชาวราศีมังกรดาวพฤหัสโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในครั้งนี้ รวยรวยรวยแน่นอนนะครับมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือดวงของชาวราศีมังกรนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับ ดวงของชาวราศีมังกรก็จะประมาณนี้ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ชาวราศีมังกรจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ